นิยายเรื่องฝังลึกตรึงใจ ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพิรุมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ แต่ท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ 1 บุญบาปอีรวิ ร่างที่บอบช้ำทรุดลงข้างโซฟาในคอนโดหรูที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ชันเข่าขึ้นปล่อยน้ำตาให้มันไหลออกมา ปล่อยให้ความเสียใจทุกข์ใจไหลทิ้งไปกับน้ำตาที่เสียไป นี่สินะ อาการน้ำตาเช็ดหัวเข่า แม่งไอ้ผู้ชายหัว แม่งกินก็ไม่เลือก ที่สำคัญมันไม่เลือกกินเธอนี่นะสิ น่าเจ็บใจ เธอไม่สามไม่สวยตรงไหน อยากจะรู้จริงๆ แต่เมื่อนั่งร้องไห้ไปแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมง เสียงเตือนในแอปพลิเคชันสีฟ้าก็ขึ้นสถานะใหม่ของภานุวัฒน์ว่าไม่โสดแล้ว ทั้งยังแท็กหาผู้หญิงคนนั้นราวกับจะเปิดตัวเป็นเรื่องเป็นราว สร้างความเจ็บปวดให้กับเธอเป็นอย่างมาก อีน่าเชี่ย เธอด่าพร้อมกับสาปแช่ง ขอให้พวกแม่งตกนรก ยิ่งเห็นเม้นนางชนีนั่นเม้นว่า ดูใจกันมานานแล้ว ได้เป็นคนในใจสักที นั่นยิ่งทำให้เธอร้อนไปทั้งอก หน่อยคบซ้อนหรอ เออดี ขอให้คู่กัน ผีเน่ากับซากโรง เธอโกรธได้ไม่นาน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น อีรวิ ยังไงไหนเล่ามาสิหมาคาบไปแดกเฉย คณิงพูดก่อนที่รวิจะตอบรับเสียอีก คณิง ฉันโดนมาสมเขา เสียงร้องไห้โฮของเพื่อนทำเอาคณิงที่เดือดอยู่แล้ว ยิ่งเดือดขึ้นไปอีก ใจเย็นนะเว้ย เดี๋ยวฉันชวนอีหนึ่งไปนอนที่บ้านแกก็แล้วกัน ด้วยความเป็นห่วง กลัวเพื่อนจะคิดสั้น คณิงก็รีบโทรไปหาเพื่อนสาวอีกคนทันที รวีวรรณโยนโทรศัพท์ทิ้งไปที่โซฟาลวกๆแล้วก็นอนเหมือนคนหมดอาลัยตายอยากคิดถึงโชคชะตาของตัวเองที่วาดฝันอยากจะมีรักที่ดีอยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีคนรักที่ซื่อสัตย์ขนาดไปหาจากในวัดแล้วก็ยังเจอคนเลวอยู่ดี ถ้ามันเลิกกับเธอก่อนแล้วไปมีอีนั่นนี่จะไม่ว่าสักคำนี่มันยังคบซ้อนและยังกวนส้นตีนบอกอธิบายได้ เชิญอธิบายกับท่านโยมในนรกเหอะคนแบบนี้ พรุ่งนี้เธอจะไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำคว่ำขันซื้ออาหารเลี้ยงหมาขี้เรื้อนในวัด เพื่ออานิสงส์จะส่งผลให้พวกที่ล่อกันเหมือนหมาเดินสิบสองคนนั้นได้รับผลกรรมที่ทำไว้บ้าง ขณะที่นั่งเสียใจเธอก็นึกถึงรักแรกพันแสงเตโชชาญหรือพี่แสงของเธอ ครั้งนั้นว่าเจ็บเจียนขาดใจตายแล้วเพราะเขาปฏิเสธแบบไม่เหลือเยื่อใยไม่พอยังมองเธอเป็นผู้หญิงร่านอยากเข้าหาผู้ชายก่อนทั้งที่ไม่มีแฟนแต่ก็ไม่ได้เปิดใจให้ใคร ผู้ชายมันก็ห่วยเหมือนกันหมดหรือไง เธออยากเป็นแฟนที่ดีแมนกว่าผู้ชายบางคนเสียอีกไม่งี่เง่าไม่เอาแต่ใจไม่ตามจิกตามกัดไม่เช็คมือถือแต่ว่าวันนี้เหมือนมีพลังงานบางอย่างออกมาจากโทรศัพท์ของเขาไม่รู้ว่าผีหรือเทวดาหรือผลบุญที่ทำให้เธอตาสว่างสักที เห็นความเลวของคนที่แสดงตนว่าเป็นคนดีแต่ที่จริงก็ทำเลวเป็นนิจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เทวดาเทพพรหมองค์ไหน เธอก็อยากจะขอบคุณที่ทำให้เธอไม่หลงผิดไปมากกว่านี้หรือที่จริงเธอมีองค์พระแม่คุ้มครองอยู่ เพราะหากไอ้ชั่วเพชรนั้นมันหื่นมันก็คงจับเธอกินไปแล้วสิ แต่มันก็ได้แค่กอดกับจูบแล้วแม่งก็ผละออกยังเคยให้เพื่อนดมปากดมกีว่าเหม็นหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่เอาสักที ทั้งๆที่เธอนั้นก็เงี่ยนเหมือนกันต่อให้หน้าสวยแต่กีเหม็นผู้ชายก็เหมือนเช่นกันนะสาว แต่เพื่อนเธอก็การันตีแล้วนี่ว่ามันไม่เหม็นหลายครั้งที่ทอดสะพานแล้วไม่เอาก็แปลกใจหรือว่ามีผีคอยหลอกหลอนไม่ให้ผู้ชายเร็วๆเอาเธอ เมื่อคิดได้ดังนั้นรวิวรรณก็ไม่รอช้ายกมือท่วมหัวทำปากขมุบขมิบแล้วสาธุ99ขณะที่กำลังอธิษฐานอยู่นั้นสองเพื่อนสาวเพื่อนรักเพื่อนชั่ว ก็เข้ามาในห้องเพราะทั้งคู่มีรหัสผ่านห้องของเธออยู่แล้วแต่เมื่อเห็นเพื่อนนั่งอยู่ในมุมสลัว พร้อมกับทำท่ายกมือไหว้บางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นทำเอาคณิ้งกับนับหนึ่งกอดกันกลมด้วยความหวาดกลัว อีคณิ้งอีระวิมันเสียสติหรือว่ามันมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นวะ นับหนึ่งเป็นคนตาขาวเพราะว่ากลัวผีแล้วยิ่งเห็นเพื่อนทำท่าทางแบบนี้ก็ยิ่งไม่อยากจะเข้าใกล้ อีหนึ่งเรากลับกันก่อนไหม คณิ้งเองก็ไม่ไว้ใจเพื่อน ผมเผากระเซาะกระเซิงนั้นอีกคิดเป็นอื่นไม่ได้ไม่ผีเข้าก็เห็นผี ราวีได้ยินคำพูดที่เพื่อนพูดแล้วก็หันขวับมามองนั่นกลับเรียกเสียงกรีดร้องให้กับคนทั้งคู่ ดวงตาแดงก่ำของคนที่ผ่านการร้องไห้จ้องไปที่สองเพื่อนซี บวกกับใต้ตาที่เลอะไปด้วยมาสคาร่าเพราะไม่ได้ใช้แบบกันน้ำนั้นก็ยิ่งสนับสนุนความสงสัยว่าเพื่อนผีสางเข้ายิ่งขึ้น แต่อย่างไรเธอก็คือเพื่อนมาคิดว่าเธอเป็นผีได้อย่างไร ยิ่งเสียงร้องโหยหวนเหมือนหมูถูกเชือดนั้นอีก ทำให้อยากจะชูมือขึ้นแลบลิ้นปิ้นตาหลอกให้จับไข้หัวโกรนเสียเข็ด คนสวยเว้ยไม่ใช่ผี จากที่กำลังซาบซึ้งในบุญคุณผีสางเทวดาที่ทำให้เธอตาสว่างเห็นความชั่วไอ้สารเลวนั่นคิดไว้ว่าพรุ่งนี้จะทำบุญจัดหนักอุทิศให้ กลับโดนอีสองตัวมาขัดเสียนี่ อ้าวใครจะไปรู้ดูสารรูป คนเป็นเพื่อนหยิบกระจกในกระเป๋าส่งให้ส่องเพื่อยืนยันว่าสภาพเดินออกไปข้างนอก ต้องมีคนได้ช็อกตายคาที่ด้วยความตกใจอย่างแน่นอน ก็เพิ่งจะร้องไห้อ่ะจะสวยได้ยังไงไม่ใช่นางเอกละครนะร้องไห้ยังไงก็ยังสวย เมื่อพูดถึงตรงนี้เธอก็ลุกขึ้นไปนั่งบนโซฟาแล้วหยิบหมอนเข้ามากอดไว้ทำหน้าเบื่อโลกสุดๆนี่แก ดูสิคนนี้เม้นเหมาะสมยิ่งกับกิ่งทองใบหยกคณิงเลื่อนดูอ่านคอมเมนต์แล้วก็เบะปากแบบพระจันทร์คว่ำหมั่นไส้แทนเพื่อนแม้ว่ามันจะสวยแต่เพื่อนเธอย่อมสวยกว่า ยอมไม่ได้เรื่องนี้ กิ่งงิ้วกับใบตองแห้งซะมากกว่า ระวิวันหมั่นไส้อยากจะเอาคลิปในมือถือที่มันโยกเย้าเอามันมาปล่อยเสียงจริงว่ากิ่งทองใบหยกคู่นี้จะมีหน้ามาเชิดอยู่ได้ไหม แกรู้ตอนไหน เมื่อชั่วโมงก่อน ฮะ หน้าด้านนี้เลยพอแกเห็นคลิปแล้วก็ไล่ส่งแม่งแม่งก็เปิดตัว เฮียไม่ไหวเนี่ย นับหนึ่งรวมวงด่าแทนเพื่อนอยากเจอหน้าแม่งจะด่าให้ไฟแลบสำนึกแทบไม่ทันเลยทีเดียว ก็มันบอกว่าเป็นกัลยาณมิตร แกก็เชื่อ แกไม่อยู่กับฉันแกไม่รู้หรอกว่าไอ้เฮียเพชรนั่นน่ะมันสร้างภาพเป็นคนดีขนาดไหน ขนาดฉันซิงมันยังไม่เอาเลยใครจะไปรู้ว่ามันไปขย่มข้างนอกแกก็รู้ สองสาวเพื่อนซีไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนี้เพราะเพื่อนเคยปรึกษาเรื่องกีเหม็นกีหอมแล้วก็ confirm เพื่อนเราว่ามันไม่เกี่ยวถ้าคนมันเงียนมันก็เอาหมดนั่นแหละแต่ก็หลงคิดว่ามันเป็นคนดีที่ไหนได้ ไม่มีสัจจะให้หมู่คนถือศีล มันตั้งใจคบแกเพื่อชื่อเสียงนี่หว่า แกก็เป็นกระแสอยู่ช่วง 2-3 ปีมานี้งานก็ชุก ไอ้เลวคณิ้งเสริมคำพูดเพื่อน เออสิไอ้เชียเพชรนี่ มันเลวเป็นเพชรกัลยากับอีแพรเพชรอะไรนั่นนึกแล้วเจ็บใจ แม่งธุรกิจมันก้าวกระโดดพอมีที่ใหม่เกาะใหม่ก็เสือกเอาเลย อยากจะตบมันจริงรวิวรรณพูดเหมือนคนคลั่งทั้งแค้นทั้งเจ็บใจที่มันหลอกได้ต้อง2 ปี ไม่คิดเลยว่าคนที่ภายนอกเหมือนดีอย่างนี้แต่ที่จริงโคตรจะเร็ว ช่างแม่งเหอะดีแล้วที่แกไม่ได้เสียอะไรไป สวยๆใสๆแบบนี้ก็หาผู้ใหม่ไปเลยแก ปลิงที่คอยสูบเลือดอย่างเดียวก็ปล่อยทิ้งไปเหอะดีที่ไม่ถึงขั้นแต่งงานหากขนาดนั้นแล้วแกจะเจ็บกว่านี้อีกนะ นับหนึ่งเตือนสติเพื่อน แกเองก็หื่นฮาแถมสวยอีกโง่ชิบหายแล้วที่เลือกนางชนีนั่นคณิงวิเคราะห์ ลีลามันเด็ดละแก แกดูจบไหม นับหนึ่งสายเผือกอยากรู้นักว่าท่าไหนมัดใจไอ้นั่นได้ เออสิขยมขนาดนั้นรวิเก่งแต่ทฤษฎีแต่ปฏิบัติเธอไม่เคยสักครั้งแต่เชื่อว่าตัวเองนั้นก็แซ่บไม่แพ้ใครแน่ ฉันเลยอยากจะแก้แค้นจังวะอยากจะควงผู้หล่อ ความคิดอยากสร้างครอบครัวให้ใหญ่ แม้มันจะดูดเสียงเองแต่สองเพื่อนสาวรู้ดีว่า คนมือถือสาปากถือศีลอยากจะอมกล้วยอย่างมันคิดอยู่เรื่องตามสะดืออย่างเดียวเพราะอะไรน่ะหรอเพราะพวกเธอเหมือนกันไง พี่พันแสงของแกล่ะ ตอนนี้คิดถึงอยู่คนเดียวที่เป็นรักแรกรักเดียวและฝังใจอีราวิมากที่สุดขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับไป3 วัน 3 คืนสภาพมันไม่ต่างจากศพเลยด้วยซ้ำ แกจะให้ฉันแบกกีไปขอร้องว่าช่วยเป็นแฟนฉันน่ะหรอ ให้เอาฟรีไม่คิดเงินขอร้องเงี้ย ดาวิวันยอมรับว่าหลังจากเสียหน้าบอกรักเขาไปคราวนั้นแล้วเธอก็ไม่กล้าเข้าหน้าเขาอีกเลยแม้ว่าจะเดินพบกันบังเอิญเพราะว่าคอนโดของเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแน่นอนว่าเธอพบเขาบ่อยแล้วก็หลบเขาทุกครั้งเช่นกัน นอกจากพี่พันแสงของแกแล้วแกมีคนอื่นอีกไหมล่ะ คำตอบไม่ยากเลยก็คือไม่มีและพี่พันแสงของเธอก็ยังคงโสดสนิทแม้ว่าจะคบกับอีเฮียเพชรมา2 ปีทุกครั้งที่เผชิญหน้ากันลำพังเธอกลับจำฝังใจถึงอดีตที่วิ่งไปบอกรักเขาแล้วก็โดนปฏิเสธนั่นไม่หายโคตรจะอาย รวีครับ ผมไม่เคยคิดกับรวีเชิงชู้สาวนะครับ จากรอยยิ้มที่เปล่งประกาย บวกกับเขินอายเล็กๆตอนนั้นทำให้เธอรู้ว่าอาการของคนหน้าแตกเป็นอย่างไร ตอนนั้นเธอเพิ่งจะเข้ามารับงานรีวิวต่างๆ ไม่ได้มีชื่อเสียง ยังไม่โด่งดังมากนัก แต่ตอนนี้ต่างจากตอนนั้น ไม่รู้ว่าเขายังคิดกับเธอเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แกก็รู้ว่าฉันหน้าแตกหมอไม่รับเย็บมาหนหนึ่งแล้วนะ เออ ไม่ลองจะรู้ได้ไง อ่อยไปค่ะสาว ด้านได้อายอด ถ้าอยากจะได้ลูกเสือ ก็ต้องเข้าถ้ำเสือ สองเพื่อนสาวพยักหน้าให้กำลังใจเธอ แต่รู้สึกเหมือนว่าคิ้วขวากระตุกชอบกล ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะดีไหม แต่ว่า แกว่าฉันจะเข้าหาเขายังไงดี ฉันได้ข่าวมาว่าเจ้าของบาร์ Thousand Lights จะไปตรวจงานทุกวันศุกร์นะ ถ้าแกอยากอ่อย ก็เชิญเข็นอ้อยไปเลยพรุ่งนี้ค่ะ บาร์หรูขนาดนั้นต้องสมัคร VIP ไหมล่ะ ความวิตกกังวลบนใบหน้าของรวีถูกลบออก เมื่อคณิงชักบัตร VIP ที่เพื่อนว่าออกมาให้ดู พร้อมกับจุบที่บัตรนั้น แล้วก็ยักคิ้วเป็นเชิงบอกว่า ไม่มีอะไรที่คณิงแก้ไม่ได้ อีคณิง นี่แกไปได้มายังไง เปิดบัตรไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ นับหนึ่งซักทันที บุญกีบารมีแตกค่ะสาวเผอิญไปรู้จักกับผู้ชายนิสัยรวย เขาก็เลยให้มา แกให้เขาหรือยัง โหยเจอกันครั้งเดียวเองคณิงที่ขายอ้อยไปทั่ว บอกเพื่อนสาวให้สบายใจ แต่ว่าผู้ชายนิสัยรวยคนนี้ เขาถึงยาก เธอเลยไม่เจออีก แต่ก็ได้มาก็คุ้มละ เออ บุญบาปมึงนะอีรวิไม่โดนไอ้ทุเรศนั่นเอา ไม่งั้นนั่งจมน้ำตามากกว่านี้อีก ฉันก็ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงดี ผู้ชายไม่เอาเนี่ย มันก็ขาดความมั่นใจนะแก สวยมักนก ตลกมักได้ แกทั้งสวยทั้งตลก จะนกได้ยังไง สู้สิวะเพื่อน เมื่อเพื่อนสนับสนุนขนาดนี้ ภารกิจหาผู้ชายหล่อรวย แล้วก็อวยใหญ่ มาเย้ยไอ้เพชรกัลยานั่น ก็เริ่มเกิดขึ้น